นะ
เดี๋ยวเข้าประเด็นเลยนะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย
เข้าเลยเข้าเลย
เพราะพี่ต้องเข้ารายการละ
เออ
สามสอง
อ่ะลืม
หนึ่งไปอ่ะ
ครับผม
อ่ะเรื่องเอาเรื่องแรงสุดเลยแล้วกันเรื่องโดนขู่ฆ่าค่ะ
มีข่าวลือมี
มีข่าวมีข่าวมีข่าว
มีข่าวลือ
ใครใครผมไม่รู้เรื่อง
อาโป
โอ้
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่รู้เรื่อง
อ๋อเหรอ
คือยังไงฮะ
คือคือคือมีคนเล่าให้ฟังบ้าง แต่ว่าไม่ได้เห็นเป็นเป็นตัวหนังสือ
อืม
แต่ว่าคือรับรู้ทุกเรื่อง คือ
อืม
คือคือโปรู้สึกว่า
เออ
มันมีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ไม่ดีในการใช้ใช้โซเชียล แต่ว่า คือโปคือโปไม่ค่อยแคร์ อะไรที่มันเป็น negative เท่าไหร่
อ่า
อืม
จริง ๆ แล้ว
แต่แต่อันนี้
ไหมคะเพราะมันเป็นเรื่องถึงชีวิตอะไรแบบ
รุนแรงเป็นเรื่องใช้ความรุนแรงอย่างเงี้ยพี่โป
ไม่จริงอะไรแบบนี้
เรียกว่าไม่ได้แคร์ดีกว่า ไม่ได้สนใจครับ
อืม
เราไม่กังวลเลยเหรอโปหมายความว่าถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจริงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังตัวเองเพิ่มขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าในมุมของโปโปรู้สึกว่าโปใช้ชีวิตมา happy คุ้มแล้วอะ
อืม
เออ
โปก็รู้สึกว่าแบบถ้ามันจะเกิดขึ้นก็ก็มาเด็
จริงเหรอไม่เรื่องความเรื่องความปลอดภัยหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
อ่ากูไม่
เรื่องความปลอดภัยอะไรเงี้ย
เรื่องความ
พี่
โปหลายคน
ปลอดภัยเรื่อง
ไม่เกี่ยวนะ
อาจจะกังวล
เออเออเนี่ย
<laughs> อย่าหาเหรอ
พี่ไม้พี่ไม้ถอยห่างแล้วนะ
พี่ พี่พี่ไมค์ก็เป็นห่วง
ไม่เกี่ยวนะ
โปโปอธิบายนิดหนึ่งลูก
อ่ะพูดไป
<laughs> ไม่ไม่
ว่าว่าแบบ
ไม่ไม่ก็ก็รู้สึกว่าคือ คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ เขาจะใช้โซเชียลในแบบไหนก็ได้
เออ
คือโปโปเชื่อว่าโปไม่ใช่คนแรกหรอกที่ที่มันเกิดขึ้น
อืม
เออใช่
แต่แต่โปรู้สึกว่าถ้าเราไปโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราใช้ชีวิตไม่มีความสุขอะ
อืม
อืม
โปไม่ทำ
เออแล้วอย่างมายพอเราเห็นข่าวอย่างเงี้ยหรือได้
ต้องระมัดระวัง
อ๋อไม่เลยครับคือ
ใช้ชีวิตปกติเลย
ก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้แคร์เลย
เออ
คือไปไหนมาไหนเราก็ปกติไม่จำเป็นต้องมีคุมเข้มให้คนมาดูแล
อืมปกติปกติ
เออ
คือถ้ามีแฟนๆเดินเข้ามาขอถ่ายรูปปกติได้หมดเลย
เออเนี่ยเราพี่
ปกติปกติ
เออ
ยังไม่เจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆ
เออ
ไป
ยังไม่เคยเจอเลยแฟนๆทั่วโลกน่ารักมาก
เออ
เท่าที่เคยเจอมา
อะไรที่มันทำให้โปโปไม่กลัวลูก
เออ
หมายความว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยขณะที่เราว่างานเราขาขึ้น
เออใช่
คือก็อย่างที่บอกว่าแบบ คือถ้าเราโฟกัสแค่สิ่งสิ่งเดียวที่มันเป็น negative แล้วมันมันไม่รู้มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นแต่เรามานั่งโฟกัสแค่เนี้ย
อืม เออ อืม
โปจะโปจะเดินต่อไม่ได้งั้นโปรู้สึกว่าโปก็ไม่แคร์
เออ อ่า
เออแล้วก็เดินต่อ
แต่ความ แต่ความไม่แคร์น่าจะมีความกังวลอยู่นิดๆไหมว่าเอ้ยมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรืออะไรเงี้ย
เออ
ไม่เลยไม่ได้คิดเลย
ไม่เลยเหรอไม่ไม่
คือสมมุติว่าโปขับรถไป
อืม
มันก็จะมีทั้งขับแล้วปลอดภัยกับขับแล้วไม่ปลอดภัยแต่ถ้าโปไปโฟกัสว่าขับแล้วไม่ปลอดภัยโปจะไม่มีความสุข
เออ เออเหมือนอุบัติเหตุที่ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดขึ้น
เออ ใช่มันมันคือเรื่องธรรมชาติอะเกิดแก่เจ็บตาย
อืม อืม เออ
จริงๆโฟมี fake news เยอะมากแบบจะเอาเรื่องเขาบ้างไหมหรือว่ายังไงบ้าง
คือโปว่าเอ่อเป้าหมายที่ระหว่างโปกับค่าย BeOnCloud ตั้งเป้าไว้คือมันคือมันไกลมาก เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันหยุ่มหยิมและมันเล็กน้อยมาก
อ่ะ อืม
คือคือเราไม่สามารถไปบังคับให้ทุกคนคิดแบบที่เราเชื่อได้ คือโปว่าโปว่าโปโปผ่านอะไรมาก็ไม่น้อย
อืม อืม
อืมซึ่งณวันนี้โปใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า
อ่ะ
ถ้าวันนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายที่โปใช้ชีวิตโปก็ถือว่า happy ละ
พอใช้ชีวิตสุดแล้ว
อ่า
เออ
อืมพี่มายพี่มายล่ะ
พี่มายเออพี่มาย
เรามีโดนอะไรเขาบ้างไหมอะไรแบบเนี้ย
ในจากจาก
แรงแรง
ไม่
จากชื่อเสียงที่มันเข้ามาพี่ใหม่อะ
ไม่ไม่โดนนะเพราะว่าพี่ว่า
ไม่อ่าน
พี่อ่าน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 ยกตัวอย่าง Good Night ทุกคืนพี่แอบไปอ่านอาจจะกดไลค์บ้างไม่ไลค์บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าแอบไปอ่านตลอดคือจริงๆแล้ว
อ่า
ต้องต้องต้องขอขอบคุณแฟนๆด้วยว่าคนที่ให้ความสนใจเราทั้งชอบและไม่ชอบ
อืม
อืม
เยอะมาก
อืมอืม
พอเยอะมากๆเองผม ไม่มีความสามารถพิเศษที่จะไปโฟกัสแค่เรื่อง negative
เออ
อาจจะเป็นเพราะ mindset เราด้วยแหละ mindset เราเป็นเป็นคนที่แบบเราเราแค่รู้สึกว่าสมมติน้ำแก้วนึงที่บริสุทธิ์อะแล้วมันมีอะไรหยดลงมาเปื้อนอะ
อืม
เออ
เราจะตักออกหรือ
เออ
กวาดมันออกก่อนที่จะแบบยกกินหรือเทมันทิ้งถ้าถ้าเป็นเรานะเพราะแก้วนั้นคือตัวเราไง
เออ เออเออ
ในที่นี้คือผมไม่รู้อะอย่างนี้เพิ่งรู้เหมือนกันว่าโปถูกขู่ฆ่าแบบ
อืม อืม อืมอืม
มันมันมีคนเล่าให้ฟังแต่โบว่ามัน
บอกก็ไม่เห็นเหมือนกันไม่เห็นต้นตอเหมือนกัน
เอางี้ถ้าถ้าขู่มันมี
คือไม่ได้อ่านเองแต่มีคนเล่าให้ฟังว่ามีอย่างนี้นะ
เอางี้ถ้าถ้าขู่มันมีแต่แรกๆตั้งแต่แรกๆแล้ว
เออ อ่า
ตั้งแต่ถ่าย KinnPorsche ตั้งแต่ trailer ตัวแรกในของทีมเก่าด้วยซ้ำแต่ว่าผมแค่มองว่า
เออฮะ เออฮะ เออ
ขู่ฆ่ากูทำไมวะว่าอะไร
เออ เออเออ
นึกนึกนึกออกไหมแล้วแล้วความความความ make sense
อืม
ในเนื้อความในภาษาในหลายๆอย่างณเวลานั้นนะผมว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะ
ค่ะ
make sense
เออ
เขาไม่เห็นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคือใครอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่มาที่ไปเขาคือใครแล้ว งง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่อย่างที่บอกอ่ะพอในถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะเปอร์เซ็นต์ของของเรื่องราวดีๆมันเยอะมาก
ใช่ ใช่
มันเก้าสิบไปปลายๆครับ
อืม มองเรื่องบวกดีกว่า
เรื่องเรื่องที่ไม่ดีมันแค่หนึ่ง สองสามสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าผมไปโฟกัสในเรื่องลบ
นิดหน่อย
เวลาผมมีเท่านี้มีจำกัดความตั้งใจของผมจะเปลี่ยนไปทันที
อ่า อ่า
ใช่ใช่
แสดงว่า
ดังนั้นแล้วแล้วไม่ใช่แค่ผมคนเดียวทั้งทีมด้วย
ใช่
แสดงว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนให้เรามีวิธีมุมมองในการมองเรื่องแต่ละเรื่องเปลี่ยนไป
เออ
อืม
ใช่โอโอว่าณณวันนี้พวกเราและทีมโตขึ้น
อืม
อืม
มันเลยเหมือนเราคุยกันว่า อะไรที่มันยุ่มหยิมอ่ะเราก็จะไม่ได้สนใจมาก
อ่า
คือสมมุติถ้าเราไปตามฟ้องสมมติโบว่าเราก็จะวนอยู่กับที่
อืม อ่า
แต่สิ่งที่เรามันกำลังจะเกิดขึ้นคือหนังกำลังจะเข้าวันที่ยี่สิบสี่สิงหานี้แหละ
เออเออ
ไม่ได้ทำ
ใช่แล้วแล้วมันมีงานใหญ่ๆเยอะมากอ่ะ
เออ
ทั้งทั้งปีและปีต่อๆไปอ่ะ
อืม
งั้นคือเราต้องเดินไปไกลมากอ่ะแล้วถ้าณวันนี้เราเราสะดุดอ่ะบอกว่ามันแค่แค่ช่างแม่งแล้วก็เดินต่อ
เออแต่ว่าคู่เราก็คือจูนเหมือนกันทั้งทีมงานแล้วเบื้องหลังเบื้องหน้าเราก็คือจูนคุยกันว่าเรามองทิศทางเดียวกันแล้วพุ่งตรงไปอย่าง
อืม
ใช่
เดียวเดินหน้า
ผมว่าผมว่าโชคดีด้วยที่ mindset พื้นฐานของแต่ละคนมีความใกล้เคียงกันในเรื่องพวกนี้แต่มันมีการการจูนด้วยแต่การจูนคือการการจะไปเปลี่ยนปรับเปลี่ยนมุมมองของคนเนี่ยมันยากแต่
อืม เออ
ใช่
โชคดีที่คนในทีมบังเอิญมามี mindset ใน way สร้างสรรค์ผลงาน
ใกล้ๆกัน
อืม
ต้องเรียกว่าการสร้างและสรรค์ผลงาน
ใช่
อืม
ไม่ใช่การมาเพื่อแบบ มาคือยุงกัดอ่ะไม่อยากตบยุงก็ช่างมันแล้วก็ไปอย่าง
เออ
ใช่
อะไร
เออ
อย่าเห็นตกนะ
เรามี
<laughs> แฉเหรอ
เปรียบเทียบเปรียบเทียบแต่หมายถึงอย่างที่บอกมันคือการสร้างและสรรค์ผลงานคือ
เออ
คนที่ดูตอนเนี้ยผมเชื่อว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออยากได้รับความสุขจากการดู
อืม
อืม
ดังนั้นเราไม่ไปโฟกัสที่สิ่งที่ลบ ครับ
อืม
มันเกิดขึ้นเราก็รับรู้แต่เราไม่ได้ไปโฟกัสเขา
อืมแล้วอยู่อุตสาหกรรมบันเทิงเนาะเออ
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวถ้าเป็นอะไรที่มันเป็นไม่
อันนี้ถ้าจะไปฆ่าไปหาฆ่าคนไม่ดีดีกว่า
เออ
เอามันเยอะแยะในสังคม
เอออาทิเช่น
โอ้เยอะเลยพูดไม่ได้ เยอะเลย
<laughs> ทำไมชงอย่างนี้ล่ะ
<laughs> ไม่รู้ไงก็พูดมาฉันก็ชงไปก่อน
อ๋ออ๋อ
จะ
เออ
โอเค
ได้ได้บุญด้วยฆ่าคนบาปได้บุญมั้งนะไม่รู้ไม่รู้
เออ เออ
แต่ชื่อเสียงที่เข้ามามันทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตไหม
เอ่อก็มีบ้างครับมีบ้างเพราะว่าด้วยด้วยเอ่อเวลาที่น้อยลง
ไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์ที่มันเปลี่ยนไปทำงานมันถี่จริงๆครับ
เจอแล้ว อืม
การที่จะไปทำอะไรที่แบบเมื่อก่อน คนที่รักอิสระมากๆเอ่อได้ทำก็น้อยลง
มีเหรอ อืม
เป็นธรรมชาติ
เอออยากฝากบอกอะไรถึงคนที่เขาเกลียดเราไหมฮะหรือว่าเราไม่ได้ให้แสงเขา ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูหรือไง
อ๋อไม่ไม่ไม่ชอบก็ดูได้
เออ
ไม่ไม่ไม่ได้บังคับดูได้
เออ ไม่
เออ
แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ได้บังคับไม่ให้ว่า
ชอบดูได้
ไม่ต้องบังคับให้ดู
ว่าต้องมารักเราแต่ว่า
เออ
ผมแค่อยากไม่ได้อยากจะบอกอะไรก็เป็นตัวของตัวเองแต่อย่าลืมว่า
เออ
ยิ่งคิดลบเท่าไหร่ มันยิ่งทุกข์และบาปในใจ
กับตัวคุณเอง
ของตัวเองเท่านั้นในความรู้สึก
เออ
ก็เนี่ยอยากบอกเหมือนกันว่าแบบแฟนๆทุกที่เลยบนโลกที่ที่แบบรักและเป็นห่วงเราและและ
อืม
support เราเรามาตลอดเนี่ยก็คืออยากอยากให้เชื่อในในสิ่งที่พวกเราเชื่อ
อืม
ในในทางที่เราเดินไปในความสุขที่เราพยายามส่งให้ตลอดเนี่ยก็ บอกเลยว่าพวกเราไม่ได้รู้สึกใดๆทั้งสิ้นกับกับกับความกับ
ค่ะ
negative พวกนั้นเราเราไม่แคร์ด้วยซ้ำแล้วเราเดินต่อแล้วเพื่อที่จะส่งความสุขให้ถึงทุกคนจริงๆก็ทุกที่ที่เราไปอะไรเงี้ยก็รักตัวเองกันเยอะครับพวกเราดูแลตัวเองอย่างดี
ครับ
เออปิดปิดให้ได้
ครับ
ไม่หวั่นไหวเนาะ อยู่แล้วการทำงานเพราะเราโฟกัสกับผลงานถูกไหมเอออ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ เอ้า แค่นี้เองเหรอ
ไม่ตอบอ่ะ
โอเคครับ
ชงให้แล้วอ่ะ
ครับ
อ่าสองท่านนะคะสองท่านด้านนี้นะคะนักแสดงชื่อดังสองท่านนิดนึงค่ะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเค
ทางด้านนี้ค่ะค่ะ
ส่งรูปให้กูด้วยนะ
โอเคค่ะ
พี่ไมค์แป๊บนึงนะพี่มายอาโปค่ะกล้องนี้นะคะอีกนิดนึงนะคะพี่มายอาโปหนึ่งสองอีกทีนะคะโอเคค่ะ
อ่าเก็บขาเลยจ้าพี่โน
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
อะไรนะ เรื่องอะไรข่าวเหรอ
ใช่
เรื่อยๆเธอแต่มันก็ยุ่มหยิ่มนั่นแหละมันไม่ได้อะไรหรอก
โอเคมาตอนนี้อ่ะกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสาม อีกทีนะคะหนึ่งสองสามเดี๋ยวพี่ขอแนวนอนต่อเลยมา หนึ่งสองสาม
พี่โชว์แปลรถหน่อย
รีบไปหรอ thank you มากเธอในเอ็นรีบแล้ว
รีบแล้วแม่รายการเข้าสองทุ่มหนูต้องไปจัดรายการ
ไปเธอ thank you มาก
บ๊ายบายค่ะ ล้มโครมนี่ฮาเลยนะ
เธอเดี๋ยวฉันโทรมา
ได้ได้
ว่าอย่างไรอะไร
แล้วเดี๋ยวเจอกันวันเมืองนอกที่ช่องได้จ้า
ยาฉันวอลแวร์
แล้วเดี๋ยวโทรมา
thank you ลูก
อ้าวมาข้างหน้าอีกแล้วเหรอ
อ่ะค่อยๆหันเลยค่ะจากซ้ายไปขวาเลยลูกอ่ะ insert ไปเลย ยิ้มแบบหล่อๆเลยครับผมวิดีโอค่ะ
วิดีโอนะคะ
แข่งกันกับ
ไม่ค่ะ
อ่า
หนึ่งทีหนึ่งที
รอบนึงขึ้นมาตรงกลางแล้วมา
ตะกี้ตากระตุก
วิดีโอกล้องนี้หน่อยค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ตรงกลาง
ขาตอนขาตอน
ตรงกลางน้อยใจแล้วลูก สองคนมาทางนี้แล้วเลย
อาโปลำโชว์หน่อย
แต่เรียกมาตัวมาทางนี้
มายโปกล้องพี่หนุ่มด้วยค่ะ
เคลื่อนไหวได้นะลูก
เออเรียกมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยให้ปิ๊กไปก่อน
โอเคเคลื่อนไหวแล้วล่ะครับ เคลื่อนไหวแล้วเหรอ
มายโปกล้องพี่หนุ่มหน่อยจ้าก
ลางกลางหน่อยค่ะดีค่ะ
หล่อเวอร์หล่อเวอร์
มาก กล้องพี่หนุ่มหน่อยจ้า ด้านล่างหน่อยนะคะด้านล่างหน่อยกล้องพี่หนุ่มหน่อยจ้า
โอเคมาทางนี้ค่ะลูกหนึ่งสองสามเออแต่ตาค่ะดีค่ะลูกเลิก ได้ทำทุกอย่าง
มันติดเทรนด์ทวิตเตอร์อะยิ้มยังไงอะติด
อาโปลำโชว์หน่อยเร็ว
อะไรนะ
ลำโชว์หน่อย
ลำเอียงใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ภาพเลยไหมคะ ตรงกลางตรงกลางตรงนู้นค่ะมาโบค่ะดูค่ะ ลำเอียงเลย
คนนี้
ต้องไหนไหมไหมคะ
ครับ
ข้างหลังได้ยังคะข้างหลัง
โอเคค่ะ
หมดแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ เรียบร้อยนะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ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 
ไหว้เป็น
ดีครับ